สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ค่ะในวันที่ 6 พฤศจิกายนกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงเช้าค่ะ ก็เกิดแรงเทขายทำกำไรค่ะ อย่างไรก็ตามราคาทองคำก็ยังปรับตัวลงไม่มากนัก เนื่องจากได้รับปัจจัยหนุนมาจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ภายหลังจากที่เฟดได้มีมติคงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนะคะ ที่ระดับ 0 ถึง 0.25% ค่ะ และจะเดินหน้าเข้าซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณนะคะ อย่างน้อย 1.2 แสนล้านดอลลาร์ต่อเดือนค่ะ ทางนี้นายเจมส์โรพาวเวลนะคะ ก็มีการเน้นย้ำว่าจะใช้นโยบายทางด้านการคลังและการเงินที่มากขึ้นนะคะ ทางนี้นะคะในช่วงบ่ายนะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นค่ะ ซึ่งก็มีแรงซื้อเข้ามานะคะ ในขณะที่ท่ามกลางการนับผลคะแนนการเลือกตั้งของสหรัฐก็ยังคงไม่เสร็จสิ้นค่ะ แต่นายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็ยืนยันที่จะมีการฟ้องศาลนะคะ เพื่อมีการตรวจสอบผลคะแนนการเลือกตั้งค่ะในทุกๆรัฐที่นายไบเดนชนะนะคะ และอาจจบไปที่ศาลสูงสุดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังคงมีผู้ประท้วงนะคะที่สนับสนุนของแต่ละทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็ออกมาประท้วงนะคะ แต่ก็ยังคงไม่รุนแรงมากนักค่ะ สำหรับคืนนี้นะคะสหรัฐมีการเปิดเผยการจ้างงานนอกภาคเกษตรค่ะ เดือนตุลาคม ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่านะคะจะปรับตัวเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 595,000 ตำแหน่งค่ะ และอัตราการว่างงานเดือนตุลาคมค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าลดลงสู่ระดับ 7.7% ค่ะ ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าปรับตัวขึ้นค่ะ ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ 1,930 ดอลลาร์ และมีแนวต้านที่ 1,950 ดอลลาร์ ส่วนค่าเงินบาทค่ะ ก็มีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ 28,000 ถึง 28,400 บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ LINE Facebook ตามท้ายรายการ พบกันใหม่ค่ะในวันจันทร์หน้า สวัสดีค่ะ